ราศีกรกฎมีดวงจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายด้านของ ด้านการงาน เดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีกรอยู่ในเกณฑ์ดีมากดาวพฤหัสบดี จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการการดูแลผู้อื่น หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถผ่านโปรเจกต์สำคัญ ความรับผิดชอบ และความเอาใจใส่ ในรายละเอียดของคุณจะเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บังคับบัญชาอาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญมากขึ้น กลางเดือนเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร ในที่ทำงานควรเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังและรักษาน้ำใจเพื่อนร่วมงานหลีกเลี่ยงการนินทาหรือพูดลับหลังเพราะอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของคุณได้ ปลายเดือนจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ หรือได้เริ่มโครงการใหม่ ที่ท้าทายความสามารถในการทำงานเป็นทีมและการดูแล เอาใจใส่ผู้อื่นของคุณจะช่วยสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวควรใช้โอกาสนี้ในการขยายฐานลูกค้าและพัฒนาคุณภาพการบริการการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ในระยะยาว ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ ต้นเดือนอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับการปรับปรุงบ้านหรือซื้อของใช้จำเป็นแต่เป็นการใช้จ่ายที่คุ้มค่า ในระยะยาวควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสม กลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ ปลายเดือนมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษ หรือโบนัส ควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมและการลงทุนอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินตัว ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกรกฎที่กำลังศึกษาเดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนมากเป็นพิเศษดาวเสาร์จะส่งผลให้การเรียนมีความท้าทายมากขึ้น ต้นเดือนอาจรู้สึกกดดันกับการเรียนและการสอบแต่ด้วยความขยันและความตั้งใจของคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ควรจัดตารางเวลาทบทวนบทเรียนให้เหมาะสม และพักผ่อนให้เพียงพอ กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำงานกลุ่ม และการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนการเรียนรู้ผ่าน การทำงานร่วมกับผู้อื่น จะช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น ปลายเดือนผลการเรียนจะดีขึ้นตามลำดับอาจได้รับคำชม จากอาจารย์หรือได้รับโอกาสพิเศษ ในการพัฒนาตนเอง ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่ม หรือสินค้าอุปโภคบริโภค ต้นเดือนยอดขายอาจไม่สูงมากนักแต่จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบริการรวมถึงวางแผนกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำโปรโมชั่น และกิจกรรมส่งเสริมการขายลูกค้าจะตอบรับดีกับแคมเปญการตลาดที่คุณจัดขึ้น ปลายเดือนยอดขายจะปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจน อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ ควรเตรียมสต็อกสินค้าให้เพียงพอและรักษามาตรฐานการบริการ คำแนะนำเพิ่มเติม ควรรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ใส่ใจเรื่องสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาทักษะใหม่ๆที่จำเป็นต่อการทำงาน รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า วางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีวินัยในการออม โดยภาพรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในหลายด้านแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความอดทนและความตั้งใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีและมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ด้านความรักสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ แม้ว่าคุณและคู่รักจะมีความผูกพันและความเข้าใจที่ดีต่อกันแต่ก็อาจมีช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ต้องการการดูแลมากขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของดวงจันทร์และดาวศุกร์ที่อาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่แน่นอน หรือความเข้าใจผิดในบางครั้ง ต้นเดือน คุณและคู่รักอาจต้องเผชิญกับปัญหาหรือความไม่เข้าใจเล็กน้อย อาจเป็นเรื่องที่เกิดจากการสื่อสาร ที่ไม่ชัดเจน หรือเวลาที่ไม่ตรงกัน ควรใช้เวลาพูดคุยกันอย่างเปิดใจเพื่อหาทางออกที่ดีและปรับตัวเข้าหากัน กลางเดือน ความรักจะเริ่มลงตัวมากขึ้นหากคุณได้ทำความเข้าใจในปัญหาต่างๆในช่วงต้นเดือน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การเดินทางไปพักผ่อน หรือใช้เวลาทำสิ่งที่ชอบด้วยกัน ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากคุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่าย และไม่ละเลยความต้องการของกันและกัน ปลายเดือน ความรักจะมีความมั่นคงและแน่นแฟ้นมากขึ้นคุณและคู่รักอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่นการวางแผนเรื่องการเงิน หรือการตัดสินใจในเรื่องครอบครัว แต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงาน หรือเรื่องส่วนตัวที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ ควรหาวิธีผ่อนคลายและพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา คำแนะนำสำหรับคู่รัก พยายามหาเวลาพูดคุยและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงการนำปัญหาจากที่ทำงานมาสะสมในความสัมพันธ์ แสดงออกถึงความรักและความห่วงใยด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่นการดูแลกันในเรื่องเล็กๆ ด้านความรักสำหรับชาวราศีกรกฎที่โสด สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดเดือนนี้มีโอกาสที่ดีในการพบเจอคนที่น่าสนใจหรือสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่อาจพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้แต่คุณต้องเปิดใจและพร้อมรับโอกาสที่เข้ามา ต้นเดือน คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตรักยังเงียบเหงาหรือยังไม่เจอคนที่ตรงใจแต่ไม่ควรรีบร้อนเพราะโอกาสที่ดีจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ช่วงนี้ควรใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองทั้งในด้านการงานและการพัฒนาส่วนตัวเพื่อเพิ่มความมั่นใจและเสน่ห์ส่วนตัว กลางเดือน มีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆผ่านงานสังคม หรือกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมเช่นการทำงานอาสางานสัมมนาหรือกิจกรรมที่คุณสนใจ คุณอาจได้พบคนที่เข้ากันได้ดีและมีความสนใจคล้ายกันการเริ่มต้นพูดคุย หรือทำความรู้จักจึงเป็นเรื่องที่ดีในช่วงนี้ ปลายเดือน ความสัมพันธ์ใหม่อาจเริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่ควรใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อนที่จะตัดสินใจผูกพันอย่างจริงจัง ควรระมัดระวังเรื่องการคาดหวังมากเกินไปในช่วงแรกๆของความสัมพันธ์และควรให้โอกาสตัวเองได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบค่อยเป็นค่อยไป คำแนะนำสำหรับคนโสด อย่ากดดันตัวเองในการหาความรักควรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆแต่ยังคงรักษามาตรฐานในการเลือกคู่ที่เหมาะสมกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองและสร้างความมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเอง ข้อควรระวังในด้านความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดชาวราศีกรกฎควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ได้นอกจากนี้ควรระวังความรู้สึกอ่อนไหวที่อาจเกิดขึ้นจากการคิดมากเกินไปในบางสถานการณ์โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการพิจารณาและพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างเปิดใจ สำหรับคนโสดควรระวังการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เร็วเกินไปหรือการคาดหวังมากเกินไปจากคนที่เพิ่งรู้จักใหม่ อย่าให้ความกดดันจากสังคมหรือคนรอบข้างทำให้คุณรีบตัดสินใจในเรื่องความรักควรให้เวลากับตัวเองในการศึกษาคนใหม่ๆอย่างรอบคอบ สรุปภาพรวมความรัก เดือนนี้ความรักของชาวราศีกรกฎจะมีทั้งช่วงเวลาที่ต้องการการดูแลและความใส่ใจเป็นพิเศษแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและมั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีคู่หากสามารถเปิดใจสื่อสารและให้ความสำคัญกับกันและกันมากขึ้นความสัมพันธ์จะลงตัวและมีความสุขมากขึ้น ส่วนคนโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆ แต่อย่าลืมให้เวลากับตัวเองในการพิจารณาและทำความรู้จักกันอย่างรอบคอบ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านพบเจอความรักที่สมหวังและผ่านพ้นทุกอุปสรรคในความรักได้ด้วยความเข้าใจและความเอาใจใส่ในกันและกันครับ